สวัสดีครับพบกับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ออกรถง่ายและรถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษก ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวนะครับ หลายๆ คนกำลังหารถสำหรับไปเที่ยวครอบครัว ขับรถปกติเนี่ยมาทั้งปี แต่พอใกล้ฤดูหนาวอ่ะอยากจะมีรถครอบครัวสักคันหนึ่งไม่ว่าจะเป็น เอส ยู วี บ้างล่ะ พี พี วี รถตู้บ้างล่ะ แต่วันนี้ผมมีรถ เอ็ม พี วี หนึ่งคัน เป็นรถ เจ็ด ที่นั่ง ต้องบอกอย่างนี้ ด้วยรูปร่างหน้าตาของเขา แต่ขุมพลังเขาก็คือเครื่องยนต์ตัวเดียวกับเจ้า Toyota Fortuner หรือว่าเจ้า Hilux Revo เพราะเป็นเครื่องยนต์รหัส จี ดี สองพันแปดร้อย ซีซี ดีเซลนั่นเองครับ และช่วงนี้ราคาน้ำมันดีเซลต่ำกว่า สามสิบ บาทเป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นรถดีเซลน่าใช้ขึ้นเยอะจาก สามสิบห้า เนาะตอนนู้นเนาะเหลือ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า รถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Toyota Innova Crysta คันนี้เป็นรุ่นย่อย สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรครับ รถ หก ปี ไมล์ แสนสี่ หารไปเลยปีละ สองหมื่น กว่ากิโล ถือว่าใช้งานมาไม่เยอะ คันนี้เป็นรถสีดำด้วย ทางวิสารออโต้คาร์เก็บสีให้ใหม่เป็นที่เรียบร้อย สภาพสวยงามเลยครับ และราคาเจ้าคันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท วันนี้เป็นมือสองครับ หายไปเลยครึ่งครึ่งหายไป หกแสน กว่าบาท วันนี้วิสารออโต้คาร์ขายเพียงแค่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ กับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งขุมพลังดีเซลคันนี้ เดี๋ยวผมจะพามาชมว่าเขามีความวิเศษอย่างไร น่าใช้ไหม และสภาพของรถคันนี้เป็นอย่างไร ตามผมมาครับ พิเศษสำหรับลูกค้าวิสารออโต้คาร์ครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญา รับประกัน สอง ปี หรือ เจ็ดหมื่น กิโล ซ่อมศูนย์ พร้อมบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอท คอม
มาครับ เรามาเริ่มต้นดูเจ้า Toyota Innova Crysta คันนี้กันเลยครับ เริ่มต้นที่รูปลักษณ์ก่อน ด้านหน้าก็จะเป็นโครเมียม เส้นโครเมียม สอง ชั้นนะครับ กระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีเทาตัดโครเมียมโลโก้ Toyota อยู่ตรงนี้ ไฟหน้าจะเป็นโคม multi-reflector ถ้าเป็นตัวรุ่นย่อย V นะครับ โคมไฟหน้าจะเป็นโคมโปรเจคเตอร์ อันนี้จะเป็นโคม multi เป็นหลอดฮาโลเจน แล้วก็ด้านล่างไฟตัดหมอกมีมาให้เหมือนกัน ไฟเลี้ยวอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็สภาพสีโดยรวมนะครับ ดูได้เลย คือคันนี้ผ่านการเก็บสีมาเป็นที่เรียบร้อย เหตุผลที่ต้องเก็บก็เพราะว่าหนึ่งเลยครับ รถสีดำเป็นรถที่เกิดรอยต่างๆได้ง่ายมาก แม้กระทั่งรอยขนแมว และรถสีดำมองเห็นรอยได้ชัดมากๆ คันนี้เก็บมาแล้วเนี่ยสภาพสวยกริ้งเลยนะ เดี๋ยวผมพามาชมฝั่งนี้ อาตากล้องตามมา สภาพสีฝั่งนี้ผมบอกเลย สวยกริบ เพราะคันนี้เก็บสีมาให้แล้วอย่างที่ผมแจ้งไป สวยตั้งแต่หน้ารถด้านข้างฝั่งนี้ ดูด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งครับ มาดูสภาพสีฝั่งนี้กัน สภาพสีฝั่งนี้อาตากล้องตามมานะ ให้คุณผู้ชมเห็นนะ เราจะถ่ายกันแบบให้เห็นชัดๆเลยนะครับ สภาพสีโดยรวมคือสวยงามมากๆนะครับอ่ะด้านหลังต่อครับ สภาพสีด้านหลังอ่ะเอาให้ดูทั้งคันเลยนะครับ ด้านหลังก็สวยงามทั้งคันแล้วนะครับคันนี้ รถสวยแล้วนะครับ สภาพคือสวยกริบเลย เป็นรถสีดำที่ไร้รอยนะครับอ่ะเรากลับไปดูฟังก์ชันก็คือห้องเครื่องมาครับ เรามาเปิดฝากระโปรงดูขุมพลังของเขากัน ไปเลย คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพันแปดร้อย ซีซี รหัส จี ดี นะครับผม ขุมพลังดีเซลให้พลังสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า ผมบอกแล้วรถคันนี้ไปเที่ยวไหนก็ได้ ไปกันได้หลายคนพลังเหลือๆเลยนะครับอ่ะมาดูห้องเครื่อง เครื่องยนต์ทำงานนิ่งๆนะครับอ่ะดูนู่น ประเก็นฝาสูบต่างๆ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมใดๆนะ เครื่องยนต์ทำงานสมบูรณ์อ่ะเร่งเครื่องสักนิดดีกว่า เร่งเครื่องสักนิดดีกว่า เอาพอหอมปากหอมคอนะครับ แล้วก็อันนี้บอกเป็นเกร็ดไว้อีกนิดนึงแล้วกันก็เครื่องยนต์ดีเซลโดยปกติแล้วเขาจะครบกำหนดเปลี่ยนสายพาน timing ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล คันนี้ก็ใกล้แล้วแหละ ใกล้จะต้องเปลี่ยนสายพาน timing แล้วแหละ ไอ้เรื่องพวกนี้ก็มีอะไรปรึกษาเราได้นะครับผม แต่เครื่องยนต์สวยๆเลย ดูโครงสร้างต่อ โครงสร้างผมบอกก่อนคันนี้ แกะน็อตฝากระโปรงแล้ว แต่ความเดิมนะครับต่ำอ่ะ น็อตแผงข้างเลย น็อตแผงข้างไม่แกะเนาะ อาร์คนี่ดูดูในซอก คมคมสวยๆครับ เนาะปีกนกสวยๆอ่ะนี่ mark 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 L ตัวหนังสือชัดๆ ส่วนรอยที่เกิดขึ้นตรงเนี้ย ผมจะบอกว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันเกิดจากยางรองฝากระโปรงนะ ก็คือไอ้ตัวนี้ คือมันเป็นปกติแหละ มันจะวางลงมาตรงเนี้ยนะครับอ่ะแล้วก็นี่ รถดีเซลนะ Fortuner อะไรอย่างเงี้ยก็จะมี serial ด้านหน้าครับ เนี่ยเห็นไหมรูกลมๆนะครับ ลูกศรคมๆ mark R คมๆอ่ะต่อ อ่าดูอาคมๆนะครับ แล้วก็นี่น็อตไม่เคยแกะขันไขเนาะ โอเคอ่าดูด้านบน เลเบลนะครับ เม็ดอาร์คแล้วก็ดูตามเนี่ย พวกน็อตอย่างเงี้ย ถึงมันจะเป็นน็อตที่ไม่ควรจะไขเนาะ ก็ต้องไปไขอย่างเงี้ยคือไม่ไขนะครับ รูคมๆ โครงสร้างเดิมๆเลเบลน้ำยาแอร์ และซื้อ Toyota นะครับ ก็จะมีตรงนี้ครับ ก็คือเป็นแผ่นเพจโมเดลตัวถังรถนะครับ ไม่เคยแกะขันไข นะครับผม แบตเตอรี่ใหม่ๆเลย คันนี้พูดเลยว่าซื้อไปใช้อย่างเดียวเนาะ สภาพสวยๆเนาะ อ่า โอเค แล้วก็นี่ครับ ผมดึงสายน้ำมันเครื่องขึ้นมาเนาะ คือเวลาซื้อรถดีเซลอ่ะก็สังเกตตรงนี้นิดนึงแล้วกันว่า อย่าให้มีควันไหลออกมานะ ต้องไม่มีควันออกมานะครับ อย่างนี้ก็แปลว่าเครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆ นั่นเอง อ่า ไปดูส่วนอื่นกันต่อครับ มาดูต่อกันที่ตัวล้อครับ ล้อจะเป็นล้ออลอยขอบ สิบหก ซีรีส์ยางจะเป็น สองศูนย์ห้า หกห้า อาร์ หนึ่งหก สภาพล้อไม่มีการเบียดเลยคุณดู และเนี่ยมาดูใกล้ๆตรงนี้คุณเห็นป่ะ สวยเนี่ย สวยทุกจุดเลย ไม่เคยเบียดอะไรมาเลยนะครับ สวยนะครับ ดอกยางยังมีให้ใช้อยู่นะครับ โอเค ถัดมาต่อครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวขนาดใหญ่เท่ากับ Fortuner นะครับ และเป็นสีเดียวกับตัวรถ คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงรุ่น Innova นะครับ ก็เวลาจอดรถกลางแดดก็แง้มไว้ให้อากาศถ่ายเทช่วยได้ หรือ เวลาขับรถแล้วรู้สึกว่า อยากได้อากาศหายใจเพิ่มขึ้นแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดบรรยากาศดีๆ อยากสูดอากาศข้างนอก แค่แง้มก็พอแต่ไม่ต้องเปิดให้เลยลงมาเยอะนะ บางทีแมลงมันเข้ารถมาได้ครับ และ Innova เป็นรถครอบครัวก็จริงแต่เขายังให้ roof rack เผื่อใครจะติด rack บนหลังคา ก็ยังมีมาให้อยู่นะครับ และการก้าวขึ้นรถคุณดูนะ Innova เป็นรถที่ไม่ได้สูงครับ ก้าวแค่นี้ก็ขึ้นได้แล้ว เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องมีบันไดเสริมข้าง ถ้าเป็น Fortuner บางคนบ้านไหนมีปัญหาไหมฮะ ต้อง ก้าวแบบลำบากมากกว่าจะขึ้นบันไดเขาได้กว่าจะเข้ารถได้ใช่ไหมผู้สูงอายุเนี่ยมีปัญหามากเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวตามมาดูต่อทางด้านท้ายรถครับ และนี่คือท้ายรถนะครับของ Innova Crysta เสาอากาศไม่มีใช่ไหม ถูกครับ เขากลายเป็น shark fin แล้ว และสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม รถยนต์ประเภทนี้แน่นอนครับ ทัศนวิสัยต้องดีอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเขาจึงให้เป็นปัดน้ำฝนด้านหลังมาเนาะ เพราะบางทีผมบอกเลยรถไปวิ่งนะ ยิ่งออกต่างจังหวัดฝุ่นเกาะแบบ ด้านหลังเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับผม อันนี้ก็ อย่างนี้เลยนะครับ เวลามีฝุ่นเกาะเราก็ปัดได้เลยนะถัดมาตัว G เนี่ยเขาจะไม่ให้กล้องมองหลังมาจากโรงงานนะ ผมบอกก่อน แต่นะครับ แต่ อุปกรณ์พวกนี้สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ คุณไม่ต้องติดแค่กล้องมองหลังก็ได้ คุณไปติดกล้องรอบคันเลย ทรีหกสิบ Camera สามร้อยหกสิบ องศา เดี๋ยวนี้มันติดกันได้ เพราะว่าคันนี้เจ้าของเปลี่ยนจอมาให้แล้วนะ แต่นี่ครับก็มีกล้องมาให้พร้อมนะครับ ด้านหลังมี park sensor ให้มาครับ ล้ออะไหล่อยู่ครบ โลโก้ สองจุดแปด จี และดูไฟท้ายเขามีขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับ ขับตามมามองไม่เห็นให้รู้ไป เปิดขึ้นมาเลยครับกับฝาท้าย เวลาเปิดผมแนะนำอย่างเงี้ยถอยหน่อย ถอยหน่อย ไม่งั้นดีดคางแตกอ่าถอยออกมาโช้คฝาท้ายทำงานสมบูรณ์นะครับคันนี้แล้วมาดูสภาพภายในสิ ดูจากสภาพพรมก่อน ของรถคันนี้สะอาดสวยมากๆนะครับ สภาพสีเก็บให้แล้วภายในเราก็ทำความสะอาดให้เสร็จสรรพหมดเลยทำความสะอาดแบบ แทบไม่เห็นฝุ่นแม้แต่เม็ดเดียวเนี่ยคุณดู สวยเลยสวยกริบเลยนะครับ สภาพสวยมากนะครับ ตัวเบาะก็สวย เบาะก็จะเป็นเบาะสามแถวนะครับ แล้วก็ตามสเต็ปของ Toyota Toyota เอกลักษณ์ของเขาคือการพับเบาะ เขาเรียกว่าไง พับขึ้นไปด้านข้าง เนี่ยดึงตัวเดียวคุณพับขึ้นไปได้เลย เอาตัวนี้มาเกี่ยวไว้ เนี่ยพับแค่นี้เองครับ คุณก็สามารถเพิ่มพื้นที่สัมภาระทางด้านท้ายได้ ไว้เก็บของได้เนาะ เบาะแถวสองก็สามารถปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ เช่นกัน เพิ่มพื้นที่ได้เยอะ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างทางด้านท้ายรถนะครับ เริ่มที่น็อตฝาท้ายฝั่งนี้ น็อตไม่เคยแกะขันไขเลย อีกฝั่งหนึ่งด้วยครับ ไม่เคยแกะขันไขเลย สภาพสวยงามมากๆนะครับผม โอเคนะคุณผู้ชม อ่ะทบทวนกันอีกที เครื่องยนต์ทำงานสมบูรณ์เร่งเครื่องให้ดูแล้วด้วยนะครับสองเลย สภาพสีคันนี้เก็บให้ใหม่ สวยงามทั้งคัน สีดำที่ว่ารอยเห็นง่ายๆ ยังไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยครับ ใครหาอยู่คันนี้นะครับ ราคาหายไปครึ่งหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูสภาพภายในตัวรถมาดูกันว่าสภาพภายในเขาสวยแค่ไหน และมีฟังก์ชันอะไร ตามผมนะ ตอนนี้ผมอยู่ภายใน Innova Crysta ครับ พื้นที่ Headroom เหลือๆ กว้างขวางเลย แล้วมันรู้สึกว่าแบบ อย่าง Fortuner มันจะคล้ายๆ Revo ใช่ไหม แต่คันนี้ไม่เหมือนนะครับ มันก็จะได้ feel อีกอย่างหนึ่งนะครับ คอนโซลสภาพสวยๆ ลูบไปลื่นนะครับ แอร์แบ็กไม่เคยระเบิดมาก่อนนะครับ มีเก๊ะหน้ารถนะครับ นี่นะครับ ด้านบนและก็ด้านล่างนะครับ มีระบบ soft ด้วยนะครับ เบาะคุณดูสภาพเบาะ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ก็จะมีลวดลายตามสไตล์ของเขา ตัวเบาะไม่มีการฉีกขาด ไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำ ไร้ตำหนิเลย เบาะเป็นเบาะอัตโนมือครับ ข้อดีของเบาะอัตโนมือเพียงอย่างเดียวก็คือ มันเลื่อนเร็วดี คือผมบอกอย่างนี้ครับ ใครชอบเบาะไฟฟ้าไม่ผิด แต่ว่าบางคนที่ไม่ชอบเบาะไฟฟ้า เพราะว่ามันเลื่อนช้า อันเนี้ยมันเลื่อนเร็วกว่า สมมุติผมจะนอนนะ สมมุตินะ นอนแล้ว สมมุติ อ้าว แม่มาแล้วต้องรับแม่ ขึ้นมาเลยนะครับ ถูกไหม นี่ขึ้นมา เอออย่าไปดันมัน โอเค แค่นี้เบาะก็จะกลับมาอยู่ใน position ที่เราอยากได้แล้ว อ่ะ แล้วก็อ่ะปรับละเอียดหน่อย ปรับละเอียดหน่อย โอเค เท่านี้ก็คือ position ที่เรานั่งนะครับ อ่ะ เรามาดูกันต่อพวงมาลัยนะครับ อ่ะ พวงมาลัยก็หน้าตาคุ้นๆเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ปรับภายในหน้าปัดนะครับ เป็นปกติเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายก็ควบคุมวิทยุ มีปุ่มรับสายวางสาย คันนี้เชื่อมต่อบลูทูธกับตัววิทยุได้ วิทยุเจ้าของเดิมไปเปลี่ยนมาให้นะครับผม เป็นของ Alpha Acoustic นะครับ นี่นะครับ ก็จะมี Google Map ด้วยนะครับ คุณแค่แชร์นะครับ Wi-Fi ไป ก็จบแล้วจริงๆมันใช้ได้แหละนะครับผม โดยที่มันจะมีตัว จี พี เอส อยู่มุมกระจกฝั่งนู้นเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไร มันช้า ผมแนะนำเปิด Google Map ในมือถือ อันนี้ไว้เปิดฟังเพลง ไว้เชื่อมต่อโทรศัพท์ ไว้รับสายวางสาย ไว้คุยโทรศัพท์ผ่านลำโพง สะดวกกว่า และคันนี้ครับเจ้าของเดิมเขาให้นี่ กล้องถ่ายภาพหน้ารถเนาะ อันนี้มีประโยชน์นะครับ เรื่องความปลอดภัยรวมถึงเบี้ยประกันรายปี ถ้ามีกล้องเบี้ยจะลดราคาลงครับ ถัดมานะครับ แอร์มีระบบออโต้มาให้นะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับแอร์หลังนะครับ โหมดขับขี่มี Eco Mode Power Mode ให้เลือก เพราะบางทีอยู่ในเมืองเราไม่จำเป็นต้องใช้พลังเยอะ เราก็ใช้เป็น Eco Mode นะครับ แล้วก็แอร์แบ็กคันนี้รอบคัน สมแล้วที่เป็นรถครอบครัวความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งครับผม เกียร์ออโต้แบบที่เราคุ้นเคยเป็นสเต็ปขั้นบันไดในสไตล์ Toyota ที่เขาบอกว่าวิจัยมาแล้ว เข้าเกียร์ D เนี่ย คนรู้เลยว่าทำไมเข้าเกียร์ D ตอนขับ Toyota ถูกไหมครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเขาจะเป็นแนวตรงเนาะ Toyota จะเป็นขั้นบันไดคล้ายๆ Mercedes-Benz สมัยก่อนนะครับ ตรงนี้shift เกียร์ได้ด้วยนะครับผม มีที่วางแก้ว เบรกมืออยู่ในตำแหน่งที่เราคุ้นเคย พนักวางแขนตรงกลางหุ้มหนัง เปิดขึ้นมาเป็นที่วางของขนาดใหญ่ กระจกออโต้เฉพาะฝั่งคนขับ กระจกมองข้างสองฝั่งเป็นปรับและพับไฟฟ้า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสามร้อย กว่ากิโลเมตรเท่านั้น สภาพภายในไม่มีการเจิมนะครับ เพดานสวยมากๆ กระจกแต่งหน้าเปิดออกมามีไฟมาให้ฝั่งคนขับ ฝั่งผู้โดยสารก็มีไฟเช่นกัน ฟังก์ชันเยอะครับ ถัดมา รถครอบครัวแบบนี้สำคัญมากๆเลยคือเบาะแถวหลัง เดี๋ยวเราไปลองนั่งเบาะแถวหลัง ดูสภาพเบาะแถวหลัง ดูความกว้างขวางว่าเป็นอย่างไร ตามผมมาครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปนั่งเบาะแถวสองของเจ้า Innova Crysta ให้ดู ก่อนอื่นเลย ผมจะให้ดูอย่างนี้ การพับเบาะ พับง่ายมาก ดึงด้านข้างนะครับ แค่นี้เอง ผมสามารถขึ้นไปนั่งเบาะแถวสามได้แล้ว สะดวกมากๆนะครับ แล้วก็เวลาจะพับเบาะลงก็ดันลง มันก็จะลงล็อกนะครับ แล้วก็ดันขึ้นมา แต่ว่าตอนดึงขึ้นมาเนี่ย เราสามารถปรับเอนได้ด้วย ยิ่งเราไม่พับเบาะขึ้นมาด้านข้างเนาะ เราเอนได้สุดๆเลยนะครับ แต่อันนี้ฝั่งโน้นน่ะ ผมดึงเบาะขึ้นมาจำได้ไหมตอนเราไปท้ายรถ มันจะเอนเบาะได้เท่านู้น ผมขอปรับเท่ากัน และการขึ้นรถนะครับ นี่นะ มีช่องขาเหลือๆ ก้าวงี้ ขึ้นได้เลยนะครับ มันไม่สูงไม่เหมือนพวก Fortuner เนาะ โอ้ นั่งยืดขาสบายเลยนะอย่างนี้ ถูกไหม เหลือๆนะครับผม ด้านหลังก็จะมีที่ชาร์จไฟมาให้นะครับ สภาพเบาะก็สวยงามมากๆ เบาะเป็นเบาะผ้ามีลวดลายเหมือนกันนะครับผม ก็สภาพคือดูเลยครับ ไร้ตำหนิไม่มีการฉีกขาดไม่มีการยุบตัวสภาพสวยงาม ตัวเบาะมี ไอโซฟิก สำหรับล็อกคาร์ซีทมาให้ด้วย ด้านหลังก็ไม่มีการเจิมเหมือนกัน ตรงนี้มีไฟ ambient light มาให้นะครับ นี่เพิ่มรถได้นะ ก็ดูพรีเมียมนะครับ แต่เปลี่ยนสีไม่ได้เท่านั้นเอง แต่ได้ความแบบดู luxury ขึ้นมานะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือไว้วาง iPad ไว้วางแบบสมมุติใครมีเคสโทรศัพท์ที่แบบวางได้ก็วางลงไป หรือวางอาหาร วางอะไรก็ได้ ซึ่งไอเนี้ยเห็นอย่างนี้นะ รองรับน้ำหนักได้ สิบ กิโลครับ สิบ กิโลนะคุณ ดัมเบลใหญ่ๆของผู้ชายเนี่ย สามารถวางไว้บนนี้ได้เลยเนาะ สภาพด้านหลังคือสวยงามมากๆ สภาพพรมทุกอย่างนะครับ สวยงามมากๆ พรมโตโยต้าไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ แต่สภาพสวยงามมากๆจริงๆครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไป แอร์แบ็กรอบคันเนาะ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยสบายใจหายห่วง พลังเหลือๆ สภาพสวยๆ สีเก็บให้แล้ว คันนี้ perfect มากๆ เดี๋ยวเราไปทดลองขับมาดู feeling กันว่า Innova Crysta คันนี้ ความสมบูรณ์เป็นอย่างไร feeling การขับเป็นอย่างไร ตามผมมาครับ ไปครับ ทดลองขับครับ อ่า เกียร์ออโต้ขับง่ายอยู่แล้ว เดินหน้าเลย คือผมจะบอกว่า พวงมาลัยมันไม่ได้หนักนะ ถ้าคุณผู้หญิงเคยลองขับ เอ่อ แบรนด์ Isuzu อะ แล้วถ้าขับได้นะ ผมบอกเลย Toyota เนี่ย พวงมาลัยเรียกเบาไปเลย แต่ถ้าเอาเบาสุดจริงๆนะครับ Ford ครับ <laughs> Ford เบามาก พวงมาลัยไฟฟ้าเนาะ แต่เนี้ยคุณดูนะ ผมก็ยังเลี้ยวมือเดียวได้อยู่นะ ก็ไม่ต้องใช้แรงอะไรมากนะครับ เนี่ยเลี้ยวให้ดู ก็ไม่ได้ขับยากนะครับ ขับง่ายด้วยซ้ำ เพราะว่าเรานั่งสูงจากพื้นถนนพอสมควรเนาะ เนี่ย อันนี้คือในช่วงความเร็วต่ำก็ขับไม่ยากนะครับ เตรียมขึ้นลูกระนาดนะครับ ดูกันว่าช่วงล่างมีเสียงไหมเนาะ อืม ไม่มีเสียง ช่วงล่างสมบูรณ์แน่นอนนะครับ ออกถนนกันฮะ รอรถแป๊บ มา เดี๋ยวผมจะเอาแบบนี่เห็นไหม ไม่กินเลนนะ อยู่เลนเดียวนะครับ ขับง่าย ผมบอกเลยคริสต้าเนี่ย ผู้หญิงขับได้นะ ผู้หญิงสามารถขับได้ ผู้ชายก็ใช้ทุกวันได้ พื้นที่มันกว้างขวางนั่งอยู่สูงกว่ารถเก๋งนะครับ มองเห็นได้ไกลนะครับ และคันนี้ก็อย่างที่เห็นเลยเนี่ย รถสมบูรณ์นะ ขึ้นเนินสะพานดีกว่า โอ้โห นุ่มนุ่ม บรรยากาศภายในรถอะค่อนข้างจะเงียบนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบไม่รั่วมาเลยนะ ก็มีบ้างแต่มีน้อยครับ อันนี้ต้องยอมรับว่ามีบ้างแต่มีน้อยมากๆนะครับ ปึ๊บ เร่งแซงนะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ โอเค ลองลูกคลื่นข้างหน้านี้นะครับ โอเคนะ เป็นรถที่ดีมากๆคันหนึ่ง ต้องยอมรับว่าเอาจริงๆนะครับ รถ ที่ผมใช้คำว่า top list แล้วกันในใจผมอะ มี Innova Crysta อยู่ในนั้นนะครับ ถามว่าชอบ Fortuner ไหม ชอบครับ แต่บางทีมันสูงไป ผมไม่อยากอยู่สูงจากพื้นมาก ผมอยากแบบอยู่กลางๆอะบางทีแบบ เคยขึ้นทางด่วนตรงชลบุรีไหม โดนลมพัดแล้วมันรู้สึกเหมือนกันนะ ผมก็เลยไม่อยากได้รถที่มีความสูงอะไรเงี้ย ผมก็ว่า Crysta เป็นรถที่แบบตอบโจทย์ดี การวางแผงเนี่ย วางแขนด้านข้างนะครับ ตรงแผงประตูเนี่ย วัสดุมันแบบ ให้ความพรีเมียมมากๆเลยนะ เดี๋ยวให้ตากล้อง insert ภาพให้ดู ตากล้องอย่าลืม insert ภาพนะ ตรงเนี้ยแผงข้างเนี่ย โอ้โห มันพรีเมียมอ่ะ มันแบบ มันเหมือน Vellfire ย่อส่วนอ่ะ เอางี้ดีกว่า แต่แค่มันเป็นดีเซลอ่ะ นะ เป็นแบบ ก็มองว่าเป็นเครื่องแบบ โอ้โห แบบใช้ได้ยาวๆแล้วกัน เครื่อง จี ดี เขาบอกใช้กันเป็นล้านโลเนาะ ก็รถสวยงามสมบูรณ์หมดนะครับ ผมสรุปท้ายคลิปอีกทีตามผมมาครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Toyota Innova Crysta คันนี้ เก็บงานให้พร้อมสภาพสวยๆ ภายในสะอาด ฟังก์ชันดีๆ สมรรถนะการขับขี่ค่อนข้างที่จะขับง่าย ให้ความนุ่มนวล เหมาะกับการเป็นรถครอบครัวมากๆ และลูกค้าวิสารออโต้คาร์ที่อยากทดลองขับเจ้า Innova Crysta คันนี้ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกหรือติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมคลิปผมมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้ รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ หารถอะไรหรืออยากพูดคุยกันคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนและคุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ สวัสดีครับ